เนี่ยนั่งดูตัวเองก่อนถ้าถ้าอยากหลุดพ้นจากตัวเองอยากหลุดพ้นออกจากความคิดใช้เจตนาให้แน่วแน่มีสติอยู่กับลมลมยาวรู้ลมสั้นรู้ลมหยาบรู้ลมละเอียดรู้ความคิดฟุ้งซ่านเยอะๆกั้นลมไม่ต้องให้มันหายใจทำความรู้สึกตัวขึ้นมาเราจะพ้นออกจากภูมิของความคิดไม่ใช่เราไปช่วยมันคิดนะเราต้องหยุดกระแสของความคิดคำว่าหยุดก็ไม่ใช่ไปยุ่งกับความคิดอีกหน้าที่เดียวของเราคือสร้างสติคือมีสติอยู่กับลมเนี่ยตั้งเจตนาตัวเนี้ยขึ้นมาให้มันมีกำลังขึ้นมาในเมื่อมันไม่มีกำลังเหมือนเหมือนคนไม่มีแรงเดินหน่อยมันก็เหนื่อยเหมือนถ้าคนเคยออกกำลังกายก็จะรู้ดีอ่ะใหม่ๆเนี่ยวิ่งนิดนึงก็จะตายแล้วแต่ถ้ามันได้ชินละทีเนี้ยวันไหนไม่ได้ออกเนี่ยมันเป็นตะยูได้สติเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราฝึกเราหัดตัวเองแต่ธรรมชาติของเราเนี่ยมันมันทนในทุกข์ไม่ได้มันทนในอาการที่ไม่ได้ดั่งใจความบีบคั้นของจิตความบีบคั้นของอารมณ์มันทนตัวนี้ไม่ได้พอมันทนไม่ได้มันถึงไม่เห็นว่าเหตุของทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากอะไรก่อนที่มันจะทุกข์ก่อนที่มันจะกังวลถ้าเราไม่ฝึกไม่หัดเราก็จะไปมองว่าคนอื่นทำให้เราทุกข์ความทุกข์ของเราเกิดจากคนอื่นสร้างให้แต่เนื้อแท้จริงๆนะใดที่เรามีสติเห็นอยู่รู้อยู่เนี่ยจิตเรานี่แหละมันปรุงออกไปสร้างอารมณ์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็หลงในอารมณ์ตัวนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่เห็นการทำงานของมันมันเลยสร้างเป็นเรื่องเป็นราวแต่เมื่อใดที่ตัวสติเห็นอยู่รู้อยู่มันก็เข้าไปตัดกระแสสมาธิกำลังสมาธิสำคัญมากสมถะถ้าพูดในภาษาของหนูสมถะเหมือนแว่นขยายที่จะสามารถให้เห็นอาการชัดขึ้นตัวปัญญาคือตัวตัดกระแสเห็นแล้วไม่เข้าไปในอาการไม่ใช่รู้อะไรเยอะแยะอันนั้นสัญญาดับอารมณ์ไม่ได้แต่มันจะตัดกระแสและดับอารมณ์ได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นเหตุแล้วเราก็จะเห็นอีกว่าก่อนที่มันจะเป็นอารมณ์เหตุของมันไม่มีอะไรเลยมันมาจากความว่างมันปรุงแต่งกันขึ้นมาเมื่อใดที่เราเห็นทุกข์ซ้ำๆเราจะเห็นเหตุของทุกข์เมื่อใดที่เราเข้าไปเห็นเหตุจิตเข้าไปเห็นเหตุแค่ครั้งเดียวนะมันจะจำสภาวะของการเห็นได้เมื่อใดที่เท่าทันเหตุทุกข์ดับลงมันจะมั่นใจเลยว่านี่แหละคือทางต่อให้ทุกข์มาในอาการไหนเรื่องไหนก็ช่างมันมาได้อาการนี้อาทางเดียวมันไม่ได้มาอย่างอื่นหรอกต่อให้เรื่องเป็นเรื่องไหนก็ช่างมันมาด้วยความคิดถ้าเรารู้เท่าทันความคิดจบเลยมันไม่สามารถปรุงต่อเป็นอารมณ์ได้แต่ตอนเนี้ยที่มันทุกข์อยู่เนี่ยเพราะเรารู้ไม่ทันเหตุของมันสติไม่มีกำลังพอที่จะเข้าไปเบรกเข้าไปต้านกระแสตัวนี้มันเลยเข้าไปเป็นเรื่องเป็นราวความคิดผุดขึ้นปุ๊บอารมณ์บวกรูปคิดต่อพอปรุงแต่งต่อปุ๊บมีสุขมีทุกข์มีสุขมีทุกข์ปุ๊บวิญญาณหยั่งลงในอารมณ์ภพเกิดชาติชรามรณะนี่แหละปฏิจจะกลับกันทีเนี้ยความคิดผุดขึ้นตัดกลับมารู้สึกตัววิญญาณหยั่งลงในอารมณ์ในความคิดตัวเนี้ยเข้าไปปรุงแต่งไม่ได้มโนภาพเกิดไม่ได้เนี่ยแหละคือมรรครู้สึกตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆอารมณ์เกิดไม่ได้ความดับเกิดขึ้นไม่ใช่ภาษาที่มานั่งท่องกันถึงบอกว่าเมื่อใดที่สติมีกำลังมากการเห็นอารมณ์เห็นความคิดเห็นการกระเพื่อมภายใน จะชัดมากแต่เบรกอารมณ์ยังไม่ได้ยังมีขึ้นมาอยู่ยังไม่เท่าทันยังกลัวยังเข้าไปกลัวกับการมีอารมณ์แต่นี่แหละคือการเรียนรู้หนูถึงบอกว่าวันหนึ่งเราจะพ้นออกจากทุกข์เราต้องเข้าไปเรียนรู้ทุกทุกอาการทุกแง่ทุกมุมของทุกข์มันถึงรู้แจ้งในทุกข์ไม่ใช่พ้นออกจากอย่างอื่นนะแล้วตัวที่ย้อนเข้ามาเห็นก็คือตัวกำลังของสมาธิเมื่อใดที่ขาดสมาธิสติก็ไม่มีไม่มีกำลังอ่อนมีกำลังสติอยู่เหมือนเหมือนทุกวันนี้คนที่ไม่ได้ฝึกโดยธรรมชาติก็มีนะกำลังของสติแต่มันมีไม่มากมันมีน้อยมันไม่สมดุลกันสติมากสมาธิมากปัญญามากมันอาศัยมันจะเป็นมรรคมันจะรวมกันเป็นหนึ่งแต่มันอาศัยเหตุระลึกรู้กลับมาเรื่อยๆสมาธิจริงๆกลับเป็นความตั้งมั่นของจิตคนเราส่วนใหญ่จะไปหมายว่าสมาธิกำลังสมถะตัวเนี้ยไปหมายคือนิ่งเงียบสงบเห็นสีเห็นแสงพอเรานั่งปุ๊บเราจะไปหมายหมายเอาความสงบของจิตคือสมาธิถามว่าใช่ไหมใช่แต่มันพอเราออกมาดำเนินชีวิตในปัจจุบันกิเลสมีเหมือนเดิมเราไม่เอากำลังตัวเนี้ยมาเจริญปัญญาต่อเรากลับพอใจในการที่ต้องไปนั่งต้องไปทำอาการอย่างนี้เราไม่ยอมเจริญวกกลับมาดูตัวเองแต่ถ้าไม่มีตัวกำลังของสมถะเลยความตั้งมั่นของจิตเลยเนี่ยมันไม่สามารถวกกลับมาเห็นอาการภายในได้ถึงบอกว่าการปฏิบัติทีเนี้ยเมื่อใดที่เราดูรู้อยู่อาศัยเหตุที่เราทำเรื่อยๆจะเห็นแสงก็ได้ไม่เห็นแสงก็ได้แต่ขอให้รู้นะเอาตัวสติเนี่ยเป็นฐานเอาความตั้งมั่นเป็นฐานอะไรเกิดขึ้นก็รู้แสงก็ได้ไม่แสงก็ได้อึดอัดก็รู้ไม่อึดอัดก็รู้ให้รู้เท่าทันทุกอาการที่มันปรุงแต่งขึ้นที่มันเกิดขึ้นแล้วเห็นเหมือนเวลาเรานั่งไปนั่งไปเนี่ยอย่างเราเคยเห็นแสงพอวันหนึ่งไม่เห็นมันตัวอยากเนี่ยมันทำงานแทนมันอยากเห็นเหมือนเดิมแต่เราไม่เคยย้อนกลับมาดูความอยากมันเลยดำเนินไปด้วยความอยากเมื่อใดที่มันอยากมันวางเจตนาจากความอยากนี้ไม่มีทางมันต้องว่างจากเจตนาตัวกำลังสมถะตัวเนี้ยแต่เมื่อใดที่ความอยากเกิดขึ้นรู้ทันจับลมหลักเดียวเลยลมเบาใช้ลมเบาๆสังเกตลมสังเกตลมไปเรื่อยๆใช้ลมเบาๆเนี่ยบางทีแค่อยู่กับความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆไม่ต้องไปโฟกัสไม่ต้องให้มันอยากหรือไม่อยากมันจะเป็นอะไรก็ช่างตัดกลับมารู้สึกตัวอย่างเดียว